ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันมาตั้งแต่ประมาณปลายสิสงหาคมปีที่แล้วที่ลูกได้เขียนเคสมาครั้งนี้เนื่องจากทราบว่าหลวงพ่อได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศที่สามทอมดีเกตุตซึ่งลูกคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกเองและคนอื่นๆเช่นกัน เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนจ้ะถ้าฟังแล้วเอาไปคิดไต่ตรอแล้วก็ไปทำแก้ไขนะจ๊ะตัวลูกปัจจุบันอายุ28ปีมีบุคลิกลักษณะคล้ายๆผู้ชายนี่แสดงว่าเธอตั้งภายนอกทำเป็นผู้หญิงสูง170กว่าครูปร่างหน้าตาตลอดจนผิวพรรณดี จะออกไปทางแมนแมนคือถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงทุกคนก็จะคิดว่าเป็นผู้ชายแถมหลายคนบอกว่าลูกหล่อก,กว่าผู้ชายจริงๆซสอีกผู้ชายบางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะหลอก,กว่าผู้ชายจริงๆบางคนเท่านั้นแต่ว่าบางคนเนี่ยหลอกกว่า เพราะฉะนั้นยามาก็ให้หรอเป็นที่สองรองพระธรรมนี่แหละทุกวันนี้ลูกสามารถใช้ห้องน้ำชายโดยไม่ขัดเคิ้นไม่มีใครสงสัยผิดกับเวลาเข้าห้องน้ำหญิงจะมีแต่คนมองแต่ชักสงสัยว่ามันมันไม่เหมือนกันนหละหลายครั้งที่ลูกได้ยินคนซุบซิบกัน หาว่าลูกคงจะเป็นกระเทยที่อยากใช้ห้องน้ำหญิงก็มีลูกนําเป็นลูกคนกลางมีพี่สาวและน้องชายอย่างละหนึ่งคนครอบครัวข,ข,ของลูกมีฐานะปานกลางคุณพ่อมีอาชีพรับราชการเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมส่วนคุณแม่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเ สลับกันลูกจำได้ว่าตอนเด็กๆนั้นลูกชอบเล่นกับเด็กผู้ชายรเรียกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเลยทีเดียวออแล้วเขาไม่รู้ได้ยังไงยังงงๆเนี่ยไม่มีความรู้สึกอยากเล่นเหมือนเด็กผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะความจะเป็นเด็กพอมาตอนประมาณป .2 ก็ <laughs> มีความรู้สึกแอบชอบเพื่อนผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกก็ปลอยมาเรื่อยๆไม่ได้เอะใจอะไรเพราะไม่เข้าใจว่าที่เราเป็นที่เราเป็นที่เรารู้สึกคืออะไรอาจเป็นเพราะสมัยก่อนไม่ค่อยเห็นคนเป็นทอมดีกันมากเท่าสมัยนี้จนขึ้นมัธยม ลูกย้ายไปอยู่กับนาและลุงก,ก็ยังมีตอนนี้เริ่มมีคนมาชอบลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชายทำให้ลูกลังเลตัวเองเหมือนกันเอ๊ะเอาไงดี <c oughs> แต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในใจเพราะคิดว่า the impossible เป็นไปไม่ได้ไม่กล้าถามใครและก,กลัวคุณพ่อคุณแม่จะเสียใจถ้ารู้ว่าลูก,กเริ่มจะไม่ปกติ ญาติพี่น้องทุกคนต่างเก็บความสงสัยและก็กลัวเพราะทุกอย่างยังคุมคุมก็เครือ,อยังไม่ชัดเจนช่วงที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่จะอิสระมากลูกจะค่อนข้างติดเพื่อนแล้วก็ทำกิจกรรมขอลองเรียนทั้งเล่นกีฬาและเป็น เราประธานนักเรียนเรียกว่าฮอตมากๆเด่นดังมากๆม,มีแฟนคลับของตัวเองโอ้ขนาดนี้เลยนะช่วงนี้เองที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติจริงๆแต่ก็พยายามปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าเราไม่ใช่พวกนั้นหรอกเพราะลูกเองไม่ชอบเห็นคนที่เป็นแบบนั้นเลยไม่ชอบทั้งการแต่งกายพฤติกรรม รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบตัวเองไม่ได้ห้าวกากันขนาดนั้นลูกไม่ชอบใไปใครเรียกว่าทอมเลยจะโกรธมากๆและไม่ชอบไปใครนินทาที่เราเป็นแบบนี้ด้วยแต่ลูกก็ไม่ได้แอนตี้ผู้ชายหรือเกลียดอะไรแต่ว่าตอนมีคนมาจีบก็เพียงรู้สึกว่าไร้าสาระพูดอะไรไม่รู้น้ำเน่าเชย พูดอะไรไม่รู้น้ำเน่า,าเฉยแต่เธอก็ใช้วิธีพูดยิางก็ไปพูดกับคนอื่นเหมือนกันน่ะพอประมาณม .6 ลูก,กเริ่มมีแฟนผู้หญิงคนแรกในชีวิตเราแอบ,บคบกันจนเรียนมหาวิทยาลัยแต่ก็ต้องปิดทางบ้านไว้ที่บ้านก็สงสัยมากขึ้นเรื่อยๆถามตรงๆลูกไม่ยอมรับคุณพ่อถึงขนาดจ้าง จ้างนักเสิร์จ้างคนตามจ้าง <c oughs> จ้งให้บอกจ้างให้ลูกแต่งตัวเป็นผู้หญิงไว้ผมยาวจ้างลูกก็ไม่ยอมตอนหลังลูกไปเรียนทำอาหารที่ออสเตรเลียก็แอบไปด้ยวยกันอีกระหว่างที่คบกันก็ทะเลาะก,กันบ่อยมากถึงขั้นใช้พลังหมัดมวย ลงไม้ลงมือกันก็นมีฉะนั้นลูกเป็นคนโมโหร้ายเพราะไหนจะเครียดเรื่องเรียนไหนจะเครียดเรื่องแฟนแล้วยังต้องเครียดปิดทั้งบ้านอีกแต่ถึงอย่างไรก็คบกับแฟนคนนี้ได้เจ็ดปีกลับมาเมืองไทยก็เลิกคบกันเธอคงเลิกแล้วมั้งหรือยังไง <c oughs> เพราะลูกเจอคนใหม่ ปัจจุบันแฟนคนแรกนี้มีแฟนเป็นผู้ชายไปแล้วพอเขากับแฟนคนที่สองลูกก็เริ่มเปิดตัวเองเพราะรู้สึกอึดอัดไม่อยากจะโกหกที่บ้านหลายๆออเรื่องลูกเองก็อยากสบายใจเลยพาแฟนเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่เพอท่านรู้ท่านสบายใจไหมลูกอยากสบายใจเลยพาท่านไปกราบคุณพ่อคุณแม่ พอท่านรู้ท่านก็ไม่สบายใจถึงขนาดช็อกสเสียใจมากซึมแล้วก็ไม่ได้พูดกับลูกไปหลายวันคือไม่รู้จะพูดยังไงเพราะนึกว่าลูกเป็นผู้หญิงแต่ลูกก็มีพฤติกรรมแบบผู้ชาก็ไม่รู้จะใช้าภาษาอะไรพูดมัง้งพอพูดกันเลยร้องไห้ดีกว่าซึ่งครานี้คุณพ่อและของลูกเคยอธิษฐานว่าอธิษฐานดังๆให้ลูกฟังว่าถ้าม่ลูก ขอมีอยู่สองอย่างสาธุอย่าให้ลูกเป็นเลยหนึ่งอย่าให้วิปริตผิดเพศเป็นกระเทยสองติดยาเสพติดดังนั้นการที่ลูกเป็นเช่นนี้คุณพ่อจึงอับอายมาท่านทําบุญอะไรท่าอธิษฐานสองอย่างเนะ่สาธุข,ขออย่าให้ลูกเป็นกระเทยสองอย่าให้ติดยาเสพติดเลยเพราะความรักลูกทั้งคุณพ่อคุณแม่ขอร้องทุกอย่างให้ลูกเลิกเป็น จะเอาอะไรก็ยอมทั้งไปบนบานสารกล่าวลูกก็ยิ่งรู้สึกผิดแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกโล่งออกเพราะคิดว่าไม่ได้ทำอะไรผิดแต่คบผู้หญิงก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรพอเห็นท่านเริ่มปลงแต่ลูกก็รู้ว่าในใจท่านก็ยังรับไม่ได้ลูกก็เลยพาแฟนมาอยู่ด้วยที่บ้านแปลกดีรู้ว่าท่านรับไม่ได้แต่พามา เรียกว่าได้คืบก็เอาศอกทีเดียวแทนที่ลูกจะรู้สึกสำนึกกลับทำตัวหน้าอายและเลวร้ายที่สุดในชีวิตได้คืบเอาศอกอย่างนี่มันน่าจะให้ศอกจริง <c oughs> ช่วงนี้ลูกเดยไปฝึกง,งานที่โรงแรมมีคนมาชอบลูกเยอะมากมากอย่างที่ตัวลูกเองก็งงเหมือนกันว่าเออคนที่เป็นแบบนี้ชอบของแบบนี้มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นึกก็เป็นเฉพาะลูกเองทำให้ไม่สนใจแฟนคนที่สองเลยจนทะเลาะกันบ่อยตั้งแต่เด็กเขาก็เอาใจลูกทุกอย่างครูไม่ใหญ่ทึ่งหนึ่งเนี่ยภาพของแฟนทุกคนประกวดนางงามได้ทั้งนั้นเลยอือหือถ้าก็แปลกดีเหมือนกัน,นไม่ว่าจะคนที่หนึ่งคนที่สองประกวดนางงามได้ทั้งนั้นเลยตอนนี้เองที่ลูกแอบไปเข้ากับพี่อีกคนเพราะความท้าทาย ลูกบังเอิญได้ยินว่าพี่คนนี้เกลียดลูกเกลียดคนที่เป็นแบบนี้ลูกจึงอยากเอาชนะเลยกแกล้งไปจีบท,ทั้งทั้งที่ก็ม่เด้ชอบอะไรก็หรอกจนในหลังเขาก็เลิกกับแฟนผู้ชายที่กําลังจะแต่งงานกันมาคบกับลูกแต่คบกันได้ไม่นนานลูกก็ได้ลูกได้แล้วก็ทิ้งเขาไปคนนี้คงเป็นแค่กิก๊กพักคบกับบินานแล้วกุก๊กจะว่าอย่างไร กระหว่างนี้แฟนคนที่สองก็อยู่บ้านร้องไห้เสียใจทุกวันพอคุณแม่เตือนก็โกรธอีกโอ้โหท่านบอกว่าแค่ลูกเป็นแบบนี้ก็แย่พอแล้วยังเจ้าชู้คบทีหลายๆคนอีกลูกนอกจากจะไม่สนใจอะไรแล้วยังคิดว่าตัวเองนี่ช่ง hot างฮอตเหลือเกินทำให้พลอยทะเลาะกับคุณแม่บ่อยด้วยทะเลาะก,กับพระอาลาในบ้านนี่ บาปนะลูกนะอย่าไปเล่นกับไฟนะต่อมาลูกมาเจอผู้หญิงอีกคนที่โรงแรมซึ่งก็คือแฟนคนปัจจุบันตอนนั้นเขาก็มีแฟนเป็นผู้ชายแล้วเลิกกันเพื่อมาคบกับลูกลูก,กรักแฟนคนนี้มากในสุก็ตัดสินใจเลิกคบกับแฟนคนที่สองและพาแฟนคนนี้มาอยู่ด้วยปัจจุบันลูกก็ยังคบกันอยู่ได้สี่ปีแล้ว ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาแวงกันนักเพราะเขาใจเย็นและยังช่วยกันทำมาหากินกันี่อีกเป็นอย่างดีทีเดียวลูกรู้ว่าทั้งหมดทุกคนทรมานและเสียใจกับการกระทำของลูกมากโดยเฉพาะกับแฟนคนที่สองลูกได้ยินว่าทุกวันนี้เขายังรักและรอลูกอยู่กับแฟนทุกๆคนเมื่อเลิกกันแล้วลูกก็ตามขอโอโหสิกรรมมาตลอด เราะรู้ว่าบาปกรรมมีจริงทุกคนก็จะยอมยกโทษให้จะมีก็พี่จ่เป็นกิ๊กที่ยังไม่ยอมยกโทษให้เพราะเขาอับอายที่คนทั้งลงแรมรู้เรื่องหลายครั้งที่ลูกพยายามหาสาเหตุว่าทำไมลูกจึงเป็นแบบนี้ทั้งนั้นที่ครอบครวัวของลูกก็อบอุน่นคุณพ่อคุณแม่ก็รักและใส่ใจลูกลูกทุกคนครอบครวัวอบอุน่นแต่ทำไมเป็นอย่างนี้บางคนบอก เป็นเพราะการเลี้ยงดูจึงเป็นแบบนี้แต่นี่ไม่ใช่แล้วเห็นไหมไม่ใช่เรื่องการเลี้ยงดูแล้วแสดงมันทุกอย่างต้องมีเหตุแล้วจะมีก็แค่ครั้งหนึ่งตอนที่กอายุด้ประมาณเก้าถึงสิปีที่คุณพ่อเริ่มนอกใจคุณแม่ทำให้ครอบครัวมีปัญหามากตอนนี้เองที่คุณแม่เริ่มเข้าวัดและท่านก็เข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นวัดทางภาคไหไหน แล้วท่านก็สอนให้ลูกรู้จักสวดมนต์โดยเริ่มจากการว่าจ้างและสอนให้ทําความดีตลอดทําให้ลูกๆมีธรรมะติดตัวอยู่ลึกๆต่อมาคุณแม่ได้มาเจอกระมิตรชักชวนท่านมาทําบุญที่วัดพระธรรมกายตั้งแต่เริ่มซื้อที่ดินก็คงจะผืนเนี้ยผืนใหญ่เนี้ยแล้วก็ทําบุญทุกบุญต่อมาเาเรื่อยๆแต่ตอนนั้นทางครอบครัวและคนรอบข้าง ยังแอนตี้ที่วัดอยู่ทาให้นคุณแม่ไม่สามารถเข้ามาวัดอย่างเต็มตัวเท่ายนักจคนคุณแม่เริ่มเขา้าเข้าวัดมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เคี่ยวเข็นลูกๆตามไปด้วย้แรกๆทุกคนก็ไม่ชอบแต่ก็ขัดไม่ได้จกนกระทั่งลูกมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัดลูกยอมรับว่าพอกลับลงมาก็เปลี่ยนไปจากเดิมมาก เหมือนที่ใครๆชอบพูดว่าวัดพระธรรมกายชอบล้างสมองคนไม่เฉพาะสมองนะล้างทั้งกะโหลกเลยแหละออกเสปติออกสพูดล้างหมดลูกจะเป็นเช่นนั้นจริงๆพอลูกเปลี่ยนไปพิสาลูกก็แปลกใจมากและเมื่อเขาได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด ก็เริ่มเข้าใจวัดมากขึ้นน้องชายลูกดูภายนอกก็เป็นคนดีน่ารักแต่เรียนที่ไหนก็ไม่จบสักที่ทั้งดื่มเหล้าติดพนันบอลเพื่อนและผู้หญิงทางบ้านกลุ่มใจมากจนต้องส่งไปเมืองนอกกเรียนไม่จบเอาเงินที่คุณแม่ให้ไปเนะ่ยไปเข้าคาสินโนจนวีซ่าไม่ผ่านกลับมาเรียนที่เมืองไทยอีก จนกระทั่งน้องชายได้บวชธรรมทาญาติรุ่นีนิสายทั้งสองหลังสึกใหม่ๆน้องของลูกดูเปลี่ยนไปทางที่ดีแต่ตอนนี้เริ่มกลับเข้ารูปเดิมอีกแต่เฉพาะเรื่องผู้หญิงในขณะที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มปลงว่าคงทำเวรทำกรรมกันมาทุกวันนี้ตั้งแต่ลูกฟังธรรมะของหลวงพ่อก็หูตาสว่างอยากหลุดพ้นเบื่อหน่ายโลกที่มีแต่ปัญหา แม่จะเป็นไปได้ยากที่เข้าถึงพระธรรมกายและดุสิบุรีแต่ลูกก็จะพยายามอย่างถึงที่สุดค่ะถ้าพยายามแล้วก็ก็ต้องสําเร็จนะลุกนะเพราะนั้นต้องอาศัยความเพียรพยายามแล้วก็ทําให้มันถูกหลักวิชาเดี๋ยวทําได้ถ้าได้ทำเท่านั้นแหละคําถามโลกมีวิบากกรรมอะไรจึงต้องมาเกิดเป็นเครึ่งหญิงค่อนชายและกรรมเบาบางหรือ,อยังคะ ชายหน้าจะเกิดเป็นชายจริงหรือหญิงแท้คะไม่ดาผู้หญิงทั้งหลายที่ลูกเล่ามาทั้งแฟนคนที่หนึ่งและแฟนคนที่สองตางก็สวยแบบผู้หญิงดีๆและมีแฟนเป็นผู้ชายทุกคนไม่ได้มีท่าทางวิปริตผิดเพศแต่ทําไมทําไมจึงได้มาคบกับลูกเราตามมีกรรมอะไรร่วมกันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาหรือเปล่าคะแล้วเขาเหล่านั้นจะตามลูกไปในภพชาต,ติต่อไปอีกหรือเปล่าคะ สำหรับพี่ที่โรงแรมที่เขาไม่ยอมอโหสิกรรมให้ลูกจะมีผลต่อลูกและเขาอย่างไรบ้างคะลูกกับแฟนคนที่สามมีกรรมอะไรร่วมกันมาจึงได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันช่วยกันทำมาหากินและสร้างบารมีร่วมกันลูกควรดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรจึงจะดีลูกกับพ่อแม่มีกรรมอะไรจึงได้เกิดมาร่วมกันการที่ลูกทำให้คุณพ่อคุณแม่ต่างเสียใจ และอับอายที่ลูกเป็นเช่นนี้จะเป็นผลกรรมติดตามลูกไปไหมคะแต่การที่ลูกเป็นแบบนี้แต่ยังเป็นคนดีลูกผิดหรือเปล่าและลูกจะได้ไปดูสิทธิบุรีกับเขาไหมคะตอนนี้ก็ไปดูสิทธานีก่อน <c oughs> คุณแม่ลูกไม่จะชอบถูกคนอื่นหลอกเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพราะทำกรรมอะไรกับคนเหล่านั้นมา และจะเจออีกไหมคะคุณแม่เคยนั่งสมาธิแล้วเห็นโน่นเห็นนี่สังหรณ์อะไรกับเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วชอบขนลุกเวลาพูดถึงบุญก็จะคิดว่าเทวดามาอนุโมทเป็นเรื่องจริงไหมคะ <c oughs> แล้วก็มีอย่างนี้หลายหลายคนเมื่อกันนะที่คิดอย่างนั้น <c oughs> ลัคนายกสร้างบาปกรรมมากมายในชาตินี้ ทั้งต่อตนเองและพ่อแม่เขาจะตกนรกไหมคะทุกวันนี้ทุกคนก็พยายามช่วยเขาอยู่เราจะทําอย่างไรจึงจะสําเร็จคะก็ต้องรเริ่มต้นเร้าก่อนนั่แหละแล้วข้าวครัวสร้างบาร,รมีมากับหมูค่คนณะอย่างไรทําไมพระอาจารย์และเจน้าทีท่ทีวัดทุกคน,ท,กคนทั้งได้มีความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลมปอย่างดีโอโแฟนเธอทุกคนนี่ปรากฏนะงามได้หมดเลยนี่ ชื่อเธอเป็นผู้หญิงรูปร่างเธอก็เป็นผู้หญิงนะแต่ว่าเธอมีอัยาศัยอย่างนี้เรามาฟังฝันในฝันกันจ้าหลับตาฝันเป็นตกเป็นตะตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาเล่ฟังเป็นนิยายปรยมปราจารรูปไปความรู้สึกเครึ่งหญิงค่อนชายบอกกำเนิดดีหลายๆชาติที่ผ่านมา มีความเจ้าชู้ต่อนเนื่องทั้งตอนเป็นหญิงและเป็นชายตามมาส่งผลแต่ตอนเป็นชายม็นิสายเจ้าชู้มากกว่ารมเจ้าชู้เหล่านี้มารวมส่งผลในชาตินี้ในชาติที่แล้วเกิดเป็นผู้ชายแต่เคยมาสร้างบาร,รมีกหมูคนะ่คณะเป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชเป็นฝ่ายส่งกำลังบำรุงมีนิสัยเจ้าชู้มาก เคยเออกบวชตามพระราชาแต่ช่วงสั้นเพราะไม่อาจทนความคิดถึงสาวสาวจึงลาศิกขาไปครองเรือนแต่ในระหว่างบวชก็แต่งใจบำเพ็ญสมณธรรมเต็มที่บุญบวชช่วงสั้นหลายชาติตามมาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอับายแต่ส่งผลให้มาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะจ้ะการมลูกยังมีลักษณะอย่างนี้อยู่คือเป็นธอม แต่ถ้าลูกตั้งใจจะพ้นจากกรรมนี้จริงๆน่ะลูกจะต้องตัดใจหักดิบในชาตินี้แล้วก็ต้องสร้างบาร,รมีอย่างกลั่นกล้าในทุกบุญจนหมดอายุขไขต้องเบื่อหน่ายในสิ่งที่ลูกเป็นอย่างในปัจจุบันนี้อย่างแท้จริงจะ้ะแฟนผู้หญิงคนที่หนึ่งและคนที่สองที่ผ่านมาที่เป็นปกติตมะมาคบกับลูกเพราะคำมธิฐานในอดีตของลูกตอนเป็นผู้ชาย ทำบุญมาไดมักอธิษฐานให้สาวสามาหลงรักหลงไหลเป็นเงาอธิษฐานที่เจอด้วยความกำหนัดยินดีส่วนผู้หญิงคนนี้มาครบไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนเวรแต่เขามีกรรมจะชูคล้ายลูกติดมาแต่กรรมเบาบางลงแล้วถ้าเกิดมีการผูกเวรก,ก,กันกับลูกสาวสาเหล่านี้มีสิทธิติดตามไปในภพเบ,บื้องหน้าจ้ะ สำหรับพี่ที่โรงแรมไม่อโหสิกรรมให้ลูกจะทำให้ผูกเวรนกันไปเป็นสัตรูที่ไม่ชอบหน้ากันข้ามชาติลูกต้องพยายามไปขออาโหสิกรรมกับเขาให้ได้ลูกกับแฟนคนที่สามต้องมาใช้ชีวิตและสร้างบารมีร่วมกันเพราะในอดีตตอนลูกเป็นทหารพระราชาเขาเป็นหนึ่งในแฟนสาวของลูก เคยมีบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมาบ้างดังนั้นเวลาอยู่ด้วยกันจึงมีความสุขและสบายใจกว่าคนอื่นถ้าจะแก้ไขให้ลูกตัดสินใจอย่างเด็ดขาดโดยเลิอกอยู่กันแบบแฟนจะอยู่ร่วมกันแบบกัลยาณมิตรแล้วทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่ก็มีสิทธิ์กลับไปดูสิทธิบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันทั้งคู่จะ แต่ถ้าไม่เลิกใช้ชีวิตยอย่างนี้จะไปได้อย่างมากก็แค่จตุมหาราชิกาไม่อาจไปสูงกว่านี้ได้แม้ทำบุญมากเพียงใดเพราะชั้นอื่นเขาไม่ไม่มีอย่างนี้ <c oughs> แต่จตุมหาราชิกามีพวกครึ่งค้อนอย่างนี้เยอะเราจะนึกภาพไปออกเลยครุฑที่ครึ่งค้อนอย่างนี้เป็นอย่างไรนา ยักษคนทันคนทันยังพอพอนึกได้บ้างลูกมาเกิดกับพ่อแม่ปัจจุบันเพระาะทำบุญร่วมกันมาในอดีตถ้าลูกไปเลกนิสัยอย่างนี้ลูกจะไม่ได้เจอแม่ที่มีนิสัยประเสริฐอย่างนี้อีกแม่ที่ประเสริฐอย่างนี้หายยากเพราะท่านชวนลูกเข้าวัดสร้างบารมี ผมมะเทวามเงินกันคือบุญก็ไม่เคยได้ทำแถมทำกรรมอย่างนี้อีกเนี่ยเศษกรรมเนี่ยโอ้ปแปลกดีคุณแม่งลูกมักเจอคนหลอกเอาเงินทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจเพราะปัจจุบันท่านั้นเป็นคนใจอ่อนใจดีและมีเชื้อแนดีแบบนี้อยู่บ้างแต่ไม่หนักหนาะอะไร ดังนั้นชาตินี้ให้ท่านตรวจสอบดูแลเรื่องเองินและงานให้ดีราะอาชีพรับเหมาก่อสร้างมักจะเจอคนประเภทเสื้อสิงกระทิงแรดยาคุณแม่เป็นคนใจบุญและมากด้วยศรัทธาหลายครั้งทำให้บุญในตัวเตือนท่านทำให้เกิดลางสังหรณ์บางอย่างที่ถูกต้องพื้นฐานน้องชายเป็นเด็กดีแต่ขาดดวงวิญญาในการครอบพื้นจึงทำให้เขามีพฤติกรรมเช่นนี้ ให้พยายามเป็นกะะนัลยาณมิตรให้เขาต่อไปโดยใจที่เยือกเย็นอดทนมีเหตุมีผลและหาเพื่อนดีๆให้เขาคบโลกและครอบครัวสร้างบร,รมีกมุขนามาแบบกองสเสบียงบางท่านก็นทำตามอารมณ์บางท่านก็นเต็มที่แต่ก็ติดตามสร้างบร,รมีกมุขนามาหลายชาติทําให้มีเชื้อสาย ทำให้พระอาจารย์เจ้าที่วัดทุกคนคุ้นเคยและเกื้อกูลกันจ้า